สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนา วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะวันนี้จะพาทุกท่านมาดูเกม Dead by Daylight นะครับ มีอัปเดตใหม่และลดราคา DLC ลดราคาตัวเกมเต็มด้วยนะครับอ่ะเอาเป็นว่ามาดูกันเลยว่า Dead by Daylight วันนี้มีอะไรใหม่ๆมาให้ท่านได้ดูบ้าง Dead by Daylight บนเครื่อง Nintendo Switch นะครับวันนี้ ตัวเกมลดราคาเหลือ สิบสี่จุดเก้าเก้า เหรียญ ยู เอส นะครับ บนโซน ยู เอส นะฮะ แล้วก็มาดูกันว่า Dead by Daylight มีอะไรที่ลดราคาบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ เพิ่งลดเป็นวันแรกนะครับ มันเคยลดมาหลายครั้งแล้วนะ แต่วันนี้เพิ่งจะลดราคานะฮะ ลดราคาจนถึง อ่า ลดราคาถึงวันที่ สิบสี่ เมษาเลยนะครับ สิบห้า วันนะครับ อ่ะ มาดูกันว่าอะไรลดราคาบ้างนะครับ นี่เลย DLC Stranger Things นะครับ ลดราคาเหลือ ห้าสิบเก้า เอ้ย ไม่ใช่ ห้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ จะได้ DLC อะไรบ้างนะครับ ผู้รอดชีวิต สอง ตัวนะครับ แล้วก็ฆาตกรอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เลยนะฮะ จะได้มานะครับ ราคาเหลือ ห้าจุดเก้าเก้า ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น DLC จากซีรีส์นะครับ แล้วก็ Ghostface ลดราคาเหลือ สองจุดสี่เก้า ยู เอส นะครับ ฆาตกรนะครับตัวนี้ Ghostface นะครับ จะได้แค่ฆาตกรอย่างเดียวนะฮะ Demise of the Faithful อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ อาจจะได้ฆาตกรหนึ่งตัวแล้วก็เจนโรเมโรนะครับ ผู้รอดชีวิตนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็แผนที่แมปนี้รู้สึกว่าเขาจะมีอัปเดตให้อยู่แล้วใช่ไหมในตัวเกมนะครับ แล้วก็อันนี้ S V S Evil Dead นะครับ ตัวนี้ จะได้ผู้รอดชีวิต เหลือ สองจุดสี่เก้า นะครับ อันนี้จะเป็นผู้รอดชีวิตตัวเดียวนะครับ Darkness Among Us นะครับ ก็ลดราคาเหลือ สามจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นเลย จะได้ นี่ ผู้รอดชีวิตและ ฆาตกรนะครับ ซอ เดอะซอ นะครับ ก็ลดราคานะ แต่ว่าผมซื้อไปแล้วนะ มันก็เลยไม่ขึ้นโชว์นะฮะ อันนี้จะได้ ทั้ง The Pig แล้วก็นักสืบแท็บนะครับ ผมซื้อไปแล้วนะฮะ ตัวนี้ Charity Case เป็นชุดเสื้อใช่ไหม อันนี้ไม่ลดราคานะครับ เหลือ สี่จุดเก้าเก้า ยู เอส ปกตินะฮะ ชุดเสื้อไม่ลดราคานะครับ ส่วนฮาโลวีนก็น่าจะลดราคานะ ได้ทั้ง Killer และ Survivor นะครับ Michael Myers นะครับ ส่วน perk แท้งหลังเนี่ย เซตเนี้ยเนี่ยที่เขาซื้อกันไปนะครับ Leatherface อืม ก็ลดราคาเหมือนกันนะครับ ผมซื้อไปแล้วนะ ไอ้หยอยที่เขาเรียกกันนะครับ Cursed Legacy Chapter นะครับ ตัวนี้ ได้ทั้ง Survivor และ Killer นะฮะ โอนิใช่ไหม ยุย คิมูระนะครับ และแผนที่นะครับ สามจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ Chain of Hands นะครับ ฆาตกร ปืนโหด ยิงเหมือนดึงโซ่เลยนะฮะ ปืนติดโซ่ด้วยนะครับ ลดเหลือ สามจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ Silent Hill Chapter นะฮะ จาก เจ็ดจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ เหลือ สี่จุดเจ็ดเก้า เหรียญนะครับ ได้ทั้งสองอย่างเลยนะฮะ Killer Survivor แล้วก็ Map นะครับ ถ้าใครเป็นแฟน ละครภาพยนตร์ นะฮะ Silent Hill นะครับ ก็ลอง มาเล่นกันในเกมนี้นะครับ Descent Beyond นะครับ ก็จะได้ทั้งสองตัวเลยฮะ The Buy ใช่ไหม กับ Felix นะครับ Lister นะครับ สามจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ Nightmare on Empire State นะครับ นิ้วขมือบของเรานั่นเองนะครับ Freddy Krueger นะฮะ ลด สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สามสิบ สามสิบ สามจุดเก้าเก้า ยู เอส นะฮะ พูดผิดเลยเลยวันนี้ ลิ้นพันนะฮะ จะได้ทั้งฆาตกรแล้วก็ผู้รอดชีวิตนะครับ สามจุดเก้าเก้า ยู เอส นะฮะ ส่วน The Twin นี่ มาใหม่ นะฮะ ผมใช้หินสายรุ้งแลกไปแล้วนะฮะ The Twin นี้นะครับ แล้วก็จะได้ผู้รอดชีวิตมาด้วยนะฮะ และก็อัปเดตใหม่ที่เข้ามานะครับ All Kill นะครับ Survivor แบบ โอ้โห สวย และ Killer แบบเกาหลีนะครับ อัปเดตมาแล้วนะครับ วันนี้สามารถซื้อได้นะฮะ ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ทั้ง พี ซี ทั้ง พี เอส สี่ Xbox แล้วก็ Nintendo Switch อัปเดตมาเรียบร้อยแล้วฮะ และในราคา เจ็ดจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นขวัญใจสาวๆเลยทีเดียวนะครับ ฆาตกรนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ส่วน อ่า item sale นี่ก็ยังไม่ลดราคานะครับ ยังราคาปกตินะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ว่าในตัวเกมมีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับ เข้ามาที่ตัวเกมแล้วนะครับ ตอนนี้สกรีนฉากข้างหลังก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ เห็นได้ชัดเลยนะครับ จะเป็นฉากของ Killer ตัวใหม่นะครับ อ๋อ คิว นะครับ เป็นสีม่วง น่าจะอยู่โซนเกาหลีนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเรามาดูกันว่าใน store มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เปิดเข้ามาก็จะมีโชว์เลยนะฮะว่าสามารถซื้อได้แล้วนะครับ DLC ชุดนี้นะฮะ แล้วก็มีอะไรมาใหม่อีกบ้างนะครับ เราจะเข้าไปดูกัน เอาเป็นว่าเข้าไปดูตรงนี้ก่อน character นะฮะ ก็จะมีโชว์นะครับ ว่านี่มาแล้วสามารถซื้อได้นะครับ ผู้รอดชีวิตนะฮะ ส่วน ตรงนี้นะครับก็จะ บอกว่ามาแล้วนี่เหมือนกันนะฮะ killer ตัวใหม่นะครับ ที่มีมาใหม่เพิ่มขึ้นก็คือนอกจากตัวละคร DLC สองตัวนะครับก็จะเป็นชุดนะครับ ชุด แต่ละตัวนะครับ จะเป็นโซนเกาหลีทั้งนั้นเลย ตัวละครเก่าๆก็มีชุดนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะฮะว่าใครชุดใครมีอะไรบ้างนะครับไปดูที่ character กันของ The White นะครับ ก็มี ชุดมาใหม่เหมือนกันนะครับ จะเป็นชุดนี้ นะฮะ หนุ่มเกาหลีมาเลยนะฮะมีหมวกแล้วผมเป๋ข้างนะครับใส่เสื้อขาวนะครับ รองเท้า ก็จะหุ้มข้อนะครับ ชุดขาวนะฮะ นี่ก็คือของ The White นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ของอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของเฟิ่งหมินนะฮะก็มาดูกันว่าชุดใหม่ของเฟิ่งหมินเป็นชุดไหนนี่จะเป็นชุดนี้ เป็นสาวเกาหลีนะครับ ผม ย้อมผมด้วยนะฮะมีกระโปรงหรือกางเกงเป็นรูปดาวนะครับ เสื้อจะเป็นสีชมพูข้างนอกจะเป็นเสื้อกั๊กสีดำนะครับ ของเฟิ่งหมินนะฮะ แล้วมาดูคนต่อไปนะครับอดัมฟรานซิสนะครับอดัมฟรานซิสนี่เปลี่ยนลุคไปเลยทีเดียวนะครับมา จากผม ตรงๆเหมือนทรงทหารนิดหน่อยนะฮะ กลายเป็นแบบอืมมัดจุกไปเลยนะครับ เป็นถัก dreadlock ทรงตั้งใช่ไหม แล้วก็ชุดสีม่วงนะครับใส่เสื้อคลุมนะครับแขน เสื้อจะโผล่มาจะเป็นสีเหลืองกับสีขาวนะครับ ออกแนววัยรุ่นวัยรุ่นเลยนะครับ ดูลดอายุลงมา เลยทีเดียวนะครับ มาดูตัวต่อไปนะฮะ นอกจากอดัมฟรานซิสแล้ว ลาโกโตะ ลูกครึ่งใช่ไหมเนี่ย เอโลดี้อโลโตะ เสื้อใหม่เธอก็จะเป็น เป็นเดทนะครับแล้วก็มีหมวกสีขาวนะครับ นะฮะ มาดูตัวต่อไปนะครับ ฟิลิกนะครับ ฟิลิกชุดของเขาก็จะ ชุดใหม่ หนุ่มเกาหลีชัดๆโอ้โหผมรอไหมฮะ รับเทรน killer ตัวใหม่นะครับ จะออกแนว ชุดเกาหลีทั้งนั้นเลยนะฮะ ออกแนววัยรุ่น ทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็มาดูที่ ของ ยุนจินลี นะครับ ของเธอนี่เป็น ผู้รอดชีวิตคนใหม่นะก็จะมีมาเยอะเลยทีเดียว นี่ ผมสีฟ้ามีถักเปียไปข้างหลังนะครับ ปล่อยชายผมออกมาจะเป็นชุดสีฟ้านะครับ อันนี้จะเป็นผมสีชมพูนะครับ และชุดจะเป็นสีเขียว ส่วนนี้ชุดจะเป็นสีเขียวแต่ผมจะออกเป็นแนวสีชมพูม่วงๆสลับกันกับเมื่อกี้นะฮะ ชุดของเธอก็จะมี เยอะเลยทีเดียว สีผมสีนี้สวยนะ ขาวฟ้า นะครับ ส่วนชุดก็จะมีขาย นะครับ แยกอีกนะครับ นี่ก็เป็นฝั่งของ ผู้รอดชีวิตนะฮะ มาดูฝั่งของ ฆาตกรบ้างก็จะมีแค่ The Trickster ตัวเดียวนะครับ อืม ชุดของเขาก็จะมี มา หลายอย่างเลย โอ้โห อันนี้มีปีกขนนกอยู่บนไหล่ด้วยนะครับ และกระบองเขาก็ จะออกเป็นสี ดำสลับ ม่วง ข้างบนจะเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ โอ้โห นึกว่า Final Fantasy โอ้โห ผมหล่อไหมครับ ผม สีน้ำสีฟ้านะฮะ เสื้อสีขาวกางเกงสีเขียวนะครับ แล้วก็เป็นมีด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผมสีชมพูม่วงนะครับ ชุดสีขาวกางเกงสีชมพูนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชุดปกติแต่แค่เปลี่ยนสีเสื้อเท่านั้นนะฮะ อืม อันนี้เป็นเสื้อโค้ทสีดำ อันนี้เป็นสีเหลืองนะครับ อ่า มีเสื้อสีฟ้ากางเกงสีแดง สีน้ำเงินกางเกงสีเหลืองนะครับ ชุดสีแดง นะครับ ชุดสีม่วงนะครับ นี่ก็จะเป็น killer ตัวใหม่นะครับ ออกแนวเกาหลีนะครับ นี่ก็เป็น ตัวละคร นะครับ ส่วนอารามาใหม่นะครับ เซตนี้นะฮะ ก็จะมาใหม่ มีอัปเดตวันนี้นะฮะ ที่มีมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าใคร ยังไม่ได้ซื้อ DLC นะครับ ก็ไปหา จัดกันได้เลยนะครับ ตอนนี้มี มาใหม่แล้วนะครับ สำหรับคนที่เล่นบนเครื่อง Nintendo Switch นะฮะ มาใหม่นะครับ มีอัปเดตให้แล้วพร้อมกับ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะ เกมนี้สามารถออนไลน์เจอกันได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ Nintendo Switch อาจจะ เสียเปรียบเขานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ยังเล่นได้นะครับ เน้นเล่นพกพาเล่นนอกบ้านนะครับ ถ้าเป็นสาย พี ซี จริงๆ ไม่แนะนำนะฮะ คุณจะต้องทำใจก่อนว่าจะซื้อมาเล่นนะครับ เพราะมันอาจจะให้อารมณ์ที่ ทำให้คุณเสียอารมณ์ได้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ก็มีอัปเดตของ Dead by Daylight บนเครื่อง Nintendo Switch เพียงเท่านี้นะฮะ มีทั้ง DLC ลดราคาทั้งฆาตกรตัวใหม่ชุดใหม่นะครับ อันว่า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยนะจะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า ว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ